นิกนิก เฮามีเรื่องสิปรึกษา สิเสียใจหรือดีใจดีวะ
เรื่องอิหยังอีกล่ะอ้วน
ก็มื้อเช้าแม่เฮาพาไปหาหมอดู หมอดูเพิ่นทักเฮาว่าบ่มีคู่เฮ็ดให้แม่เฮาบ่สบายใจเลยวันนี้
อ้าวแล้วแม่อ้วนสิเฮ็ดจั่งใดต่อล่ะ
ก็เลยพาเฮาไปหาหลวงตาให้รดน้ำมนต์ให้
เอ้าก็ดีละตั่ว แล้วมีเรื่องอิหยังที่เฮ็ดให้บ่สบายใจอีกล่ะ
ก็ตอนไปวัดนั่นติรดน้ำมนต์เสร็จปุ๊บพอออกมาใจหายแวบใจหายแวบเลยนี่
เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดล่ะอ้วน
เอ้าพอสิกลับบ้านจ้าเกิบมันเสียไปใส่ข้างหนึ่งมันก็เลยขาดคู่ขาดคู่เหลืออยู่ข้างเดียว ก็เลยใส่มาอยู่นี่ข้างหนึ่ง
ชีวิตขาดคู่อีหลี
กรรม